ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ในวันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดกัน คราวนี้ผมก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีของเกม Contra Return นะผม เมื่อเราเนี่ยเข้ามาสู่หน้าตัวเกมปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวหมูเนี่ยให้เราสามารถกดแล้วก็เขย่าเพื่อรับของรางวัลได้ สำหรับในส่วนของตัวของรางวัลเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของผู้เล่นแต่ละคนเลยนะว่าตอนที่เราเปิดมาเนี่ยจะได้อะไรซึ่งก็ได้เป็นเฮ้ย ของดีผมติด critical ด้วยก็คือในส่วนของตัวถุงเพชรอันนี้ผมก็มีโอกาสที่จะได้รับเพชรหกสิบหกเพชรถึงหกร้อยหกสิบหกเพชร ถ้าใครดวงดีเนี่ยบอกได้เลยว่าเปิดหลายอันติดเนี่ยก็ได้หลายพันอยู่นะสำหรับคนที่ดวงดีนั่นเองเนาะ สังเกตได้ว่าไอคอนด้านขวามือผมกิจกรรมครึ่งปีกับจำกัดระยะเวลาเนี่ยอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยผมก็จะมีในส่วนของตัวกิจกรรมครึ่งปี มาดูกันที่กิจกรรมแรกเลยผมสำเร็จภารกิจทีมรบเพื่อรับของรางวัลเนี่ยมากมายผมก็ง่ายๆเพียงแค่เราทำภารกิจในโหมดของทีมรบกับเพื่อนของเราเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของตัวไอเทมหีบเลือกชิ้นส่วนของตัวฮีโร่แล้วก็แพ็กเกจชิ้นส่วนอาวุธสีส้มแล้วก็สีม่วงให้เราเนี่ยทำการสุ่มได้แบบฟรีๆเลยผมถ้าเกิดว่าใครที่ทำครบหมดทั้งสามอันเนี่ยก็จะได้รับอย่างละสามชิ้นผมแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะได้รับในส่วนของตัวเปิดโอกาสมีลุ้นเพชรหกร้อยหกสิบหกเพชรนั่นเอง มาเปิดของรางวัลที่เราเนี่ยได้กันดีกว่าผมในกล่องแรกเนี่ยก็คือหีบเลือกชิ้นส่วนของตัวฮีโร่ก็จะมีดังส่วนตัวฮีโร่ที่เป็นพวกคลาส B แล้วก็คลาส A บางตัวเนี่ยปะปนมาด้วยผมโดยคำแนะนำของผมเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะเลือกใช้งานฮีโร่ที่เราต้องการที่จะอัปเกรดบ่อยๆที่เป็นพวกคลาส A นะก็อย่างเช่น ตัวพี่หมีตัวบูฮัมมิงเบิร์ดดานูชาหรือว่าพวกยังยิวครับผมหรือว่าอาจจะเป็นเอลสูเนี่ยตัวละครพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากในโหมดของ พี วี พี ก็เลยแนะนำว่าอยากจะทำตัวไหนก่อนก็ค่อยๆทำเป็นทีละตัวจะทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครตัวนั้นเนี่ยเข้าสู่ขั้นสูงได้เร็วกว่าเดิมนะ กล่องต่อมาผมก็จะเป็นการสุ่มชิ้นส่วนอาวุธส้มแล้วก็อาวุธม่วงผมก็เหมือนเดิมว่าใครที่ดวงดีเนี่ยก็ได้อาวุธส้มไปผมใครที่ดวงไม่ดีเนี่ยก็เหมือนผมนะ <laughs> โดนอาวุธม่วงไปสองชิ้นติดๆกันเลยผมแล้วก็กล่องสุดท้ายเนี่ยก็คือในส่วนของตัวกล่องเก็บเพชร ถ้าใครโชคดีเหมือนเดิมก็ได้ไปหกร้อยหกสิบหกเพชรก็เหมือนเดิมว่าใครที่เปิดแล้วได้หกร้อยหกสิบหกเพชรเนี่ยก็บอกผมด้วยนะแต่โดยรวมเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ประมาณสักหกสิบหกเพชรเนี่ยแหละเป็นเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำสุดของการเปิดในกล่องอันนี้นะ กิจกรรมต่อมาผมกิจกรรมบิงโก เงื่อนไขในการเล่นของผมก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เราเนี่ยกดเข้าไปที่ตรงวงกลมตามจุดบิงโกอันนี้ผมก็จะบอกว่าเงื่อนไขในการที่เราเนี่ยจะทำมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นมีลงภารกิจใต้น้ำกับเพื่อนมีบริหารหรือว่าบริจาคกองพลให้กิลครบสิบสองครั้งบริหารทีมรบสามครั้งเข้าร่วมโหมดหรรษาสามครั้งล็อกอินครบ โหมดล่าค่าหัวโหมด arena โหมด classic team แล้วก็โหมดแชมเปี้ยนสังเกตได้ว่าของรางวัลที่เราเนี่ยปลดล็อกได้ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละช่อง และเมื่อเราเนี่ยทำบิงโกในแต่ละช่องเรียบร้อยแล้วผมแล้วก็สามารถที่จะกดรับในส่วนของตัวของรางวัลในแต่ละแถวได้ อย่างเช่นแถวนี้ผมก็จะเป็นในส่วนของปืน Ion Arc Gun แถวต่อมาเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนของปืน X Energy Cannon ก็ขึ้นอยู่กับว่าช่องที่เราเนี่ยปลดล็อกในแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นการบิงโกไปนั่นเองนะ แต่สำหรับคนที่บิงโกครบหมดทุกอย่างแล้วผมทั้ง เก้า ช่องเนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนของตัว skin อันใหม่ผมของตัวละคร ยังจะยูเซนไบผมหรือยังจะยูเซนเบ้หรืออะไรก็ได้ผมเพราะว่าการออกเสียงเนี่ยมันเป็นสำเนียงแบบว่าญี่ปุ่นหน่อย หรือบางคนจะออกเสียงแบบภาษาอังกฤษก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องเสียงก็แล้วแต่คนอ่านเลยก็ได้นะ สำหรับ skin อันใหม่อันนี้ผมก็เพิ่งเปิดมาเลยผมก็เป็น skin ระดับพื้นฐานผมปลดล็อกค่าเสน่ห์ให้อีก สี่ร้อย หน่วย รูปแบบของ skill ผมหรือ skin อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบชุดเกราะนักรบทหารสีแดงเพลิงแล้วก็ใส่หน้ากากครับผม อันนี้มันไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากด้วงหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีเขาสองแฉกใช่ไหมหรือว่าจะเป็นหน้ากากยักษ์ ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกันนะผมแต่ผมบอกเลยว่า skin อันนี้เนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยนะด้วยโทนสีครับผม ดำแล้วก็แดงหน่อยเนี่ยก็ทำให้ตัวละครเนี่ยมีเอกลักษณ์เด่นขึ้นมาอีก กิจกรรมต่อมาผมอันนี้ก็ login รับของรางวัลผมง่ายดายมากผมก็ในการเลือกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกรับของรางวัลได้ โดยการเลือกเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกรับของรางวัลในวันถัดไปก็จะมีในส่วนของตัวตั๋วภารกิจบัตรฝึกสัตว์เลี้ยงแล้วก็ในส่วนของตัวกล่องเพชรซึ่งผมก็คงแนะนำว่ากล่องเพชรเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดแล้วในการเลือกของภารกิจ login นะ กิจกรรมต่อมาผมฉลองครึ่งปีศึกชิงแชมป์เมื่อเราเนี่ยทำการเข้าร่วมศึกชิงแชมป์ครบสี่ครั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ผมก็จะได้รับในส่วนของตัวกล่องสุ่มชิ้นส่วนอาวุธสีส้มและสีม่วงสามกล่องและในส่วนของตัวกล่องเพชรอีก หกสิบหก ถึง หกร้อยหกสิบหก เพชร กิจกรรมต่อมาค่อนข้าง limited มากเลยผมก็คือแจกกรอบรูปฉลองครบรอบครึ่งปีแบบถาวร คือตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใครที่อยากจะได้กรอบรูปสวยๆแบบถาวรเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะกิจกรรมเนี่ยก็ง่ายมากเพียงผมเพียงแค่ให้เราเนี่ยเข้าร่วมในโหมดจัดอันดับหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของตัวกรอบรูปกันแล้วผมก็เพราะฉะนั้นไปลุยกันสักรอบหนึ่งนะ ในส่วนของตัวกรอบรูปเนี่ยก็กดเข้ามาที่โปรไฟล์ของเราได้เลยผมแล้วก็กดที่เปลี่ยนกรอบรูป กรอบรูปเนี่ยก็จะขึ้นมาในน่าจะเป็นหน้าของตัวกิจกรรมใช่ไหม อ่ะก็จะขึ้นมาเลยผมสำหรับกรอบรูปแบบถาวรนะ
อยากรู้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง
เพียงแค่นี้ผมก็ได้เรียบร้อยแล้วนะ กิจกรรมต่อมาผมฉลองครึ่งปีเติมเพชรรับไปเลยผมในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำการเติมเพชรหรือว่าเติมเงินในปริมาณนึงเนี่ยก็จะรับในส่วนของตัวคูปองซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเติมสักเล็กน้อยก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันจะมีกิจกรรมอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เชื่อมโยงกับกิจกรรมอันนี้อยู่ ก็ถือว่าทำกิจกรรมอันเดียวเนี่ยได้ทั้งสองกิจกรรมพร้อมกันเลยนะโดยของรางวัลใหญ่ในคราวนี้ผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Golden Gatling ทอง สาม สอง แล้วก็หนึ่งรวมทั้งหมดหกอันใช่ไหมแต่เราต้องเติมทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่าเพชรซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคนเติมผมว่ามันก็ไม่น่าจะถึงนะแต่ที่แนะนำเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวคูปองประมาณสักหนึ่งร้อยเพชรถึงสองร้อยเพชรเนี่ยที่ดูค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลย กิจกรรมสุดท้ายผมที่ต่อยอดมาจากกิจกรรมต่อหน้านี้ผมที่เราเนี่ยทำการเติมเพชรไปแล้วผมก็คือกิจกรรมเติมรับเพชรอีกเหมือนกันแต่คราวนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เพชรอย่างเดียวนะจะเป็นในส่วนของตัวอาวุธใหม่ล่าสุดที่ผมเนี่ยได้ทำการรีวิวไว้คลิปก่อนหน้านี้ผม เพียงแค่เราเนี่ยทำการเติมวันละห้าสิบเพชรหรือก็คือประมาณเฉลี่ยประมาณวันละสามสิบกว่าบาทใช่ไหมเราก็จะได้รับในส่วนของตัวชิ้นส่วนของผม Ion Cannon นะผมซึ่งการใช้งานของอาวุธอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า damage เนี่ยโคตรแรงเลยผม โดยโบนัสนะผมเราสามารถเติมได้สูงสุดห้าวันนะผมวันแรกเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนสองชิ้น วันที่สองได้อีกสองชิ้นวันที่สามได้อีกสองชิ้นวันที่สี่ก็น่าจะอีกสองชิ้นแล้ววันที่ห้าอีกสองชิ้นรวมทั้งหมดสิบชิ้นถ้าเกิดว่าใครที่ทำกิจกรรมครบมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้รับประมาณประมาณสักยี่สิบชิ้นพอดีใช่ไหมก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวอาวุธเสริมได้สำหรับคนที่เป็นสายเติมแบบงบน้อย และเมื่อเราเติมครบทั้งหมดนะผมก็จะได้รับในส่วนของตัวเพชรสุ่ม ห้าอันนะผมก็เอาจริงๆเนี่ยมันเยอะไหมผมมองว่าเยอะนะเพราะว่ามันขั้นต่ำคือหกสิบหกใช่ไหมคูณห้าเท่ากับว่าเราเนี่ยได้รับสามร้อยเพชรแบบฟรีๆเลยนะถ้าเกิดว่าเราโชคดีกว่านั้นเนี่ยเราก็จะได้รับหกร้อยหกสิบหกเพชรซึ่งเพชรสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าๆก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงของผู้เล่นแต่ละคนแล้วผมว่าจะดวงดีมากแค่ไหนในตอนที่เราเนี่ยทำการเปิดนั่นเองนะ สำหรับการอัปเดตร้านค้าแพ็กเกจสุดคุ้มก็จะมีสามอันเพิ่มขึ้นเข้ามาใหม่ผมอันแรกเนี่ยก็คือแพ็กเกจฝึกฝนจำกัดระยะเวลา อันนี้เนี่ยผมค่อนข้างแนะนำสำหรับคนเล่นใหม่ผมที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเลยนะก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดเงินในช่วงแรกได้ผมก็คือซื้อมาปุ๊บเนี่ยสามารถสุ่มหากระสุนปืนได้ทันทีนะถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเพชรใช่ไหมสุ่มทันทีหนึ่งกระบอกคือช่วงแรกเนี่ยคนเล่นใหม่เขายังไม่ค่อยมีปืนอะไรดีๆหรอก การสุ่มหาอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งกระบอกเพื่อเป็นปืนระดับสีม่วงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยได้ง่ายขึ้นก็เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยนะ แพ็คต่อมาผมแพ็คเลือกฮีโร่ระดับ A ผมก็จะมีในส่วนของตัวลูเซียซีโร่แวร์วูฟยังกิยูเซนไบ พี่หมีบูเอลซูฮัมมิงเบิร์ดแล้วก็ดานุชาตามลำดับ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมก็คงเชียร์เหมือนเดิมว่าถ้าเกิดว่าใช้กับฮีโร่ที่เป็นคลาส A เนี่ย ก็อาจจะเป็นทางด้านของตัวหายากหน่อยหรือตัวที่ใช้งานบ่อยอย่างเช่นทางด้านของตัวพี่หมี บูหรือว่าฮัมมิงเบิร์ดหรือดานุชาพวกนี้เนี่ยใช้งานในโหมดของ พี วี พี ได้ค่อนข้างดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ผู้เล่นแต่ละคนนะว่าอยากจะทำตัวไหนนั่นเองนะซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเน้นทำหมีก่อนก็เลยคิดว่าใช้หมีเนี่ยน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะ แล้วก็แพ็กเกจสุดท้ายผม Stark Lion เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ล่าสุดนะผมเงื่อนไขในการซื้อเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเป็น Elite ขั้นหนึ่งก่อนผมราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด เพชรผมเมื่อเราซื้อแล้วเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของตัวชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ยี่สิบ ชิ้น บัตรฝึกสัตว์เลี้ยง หนึ่งร้อย ใบแล้วก็ทองอีก แปดหมื่น สำหรับความสามารถใหม่ของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมรายละเอียดเพิ่มเติมแบบเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวแยกไว้ให้แล้วกันผมก็มาดูคร่าวๆกันก่อนนะ skill แรกเนี่ยก็จะเป็นการยิงพลุสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ในบริเวณรอบของพลุก็จะทำความเสียหายแบบวงกว้าง skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการโยน missile ระเบิดใส่ศัตรูเนี่ยขว้างความเสียหายแรงเบสแรงมากก็คือ สามร้อยสามสิบสามจุดเก้า หน่วย skill เสริมพิเศษผมตอนคลาส S เนี่ยก็คือเมื่อเรานำสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเข้าสู่การต่อสู้ จะเพิ่มความเสียหายของตัวละครหลักที่ทำต่อศัตรูเนี่ยประเภทเอเลี่ยนแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนผมว่าการใช้งานแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งผลดีมากเลยผมในการลงในโหมด mission เอ โอ อี ต่างๆ อย่างโหมดใต้น้ำหรือว่าโหมด Classic Team ที่เราเนี่ยต้องการฆ่าศัตรูให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ skill เสริมคลาสสุดท้ายเนี่ยก็คือเพิ่ม damage ต่อประเภทปืนต่างๆที่เราเนี่ยเอาไปด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็การอัปเดตสุดท้ายผมอยู่ที่หน้าต่างจำกัดเวลาผมก็จะเป็นกิจกรรมเฉพาะช่วงเวลานี้ผมเป็นกิจกรรมจำกัดเวลาในการซื้อ ก็จะมีในส่วนของตัวแพ็กเกจแตกต่างกันออกไปผมอย่างเช่น Warrior Collector Epic แล้วก็ Legendary ก็การที่จะเปิดแพ็กเกจพวกนี้ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าระดับของ วี ไอ พี ของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนเช่น Warrior เนี่ยก็เป็น วี ไอ พี ระดับหนึ่งระดับสองหรือระดับศูนย์ก็สามารถที่จะเปิดได้ เมื่อเราเนี่ยทำการเปิดก็จะเป็นการสุ่มลดราคาของตัวแพ็กเกจครับผม ต่อมาครับผมอ่ะมาดูแพ็กเกจระดับขั้นต่อไปก็มี วี ไอ พี ระดับหนึ่งเดี๋ยวถึงจะสามารถเปิดได้ก็เมื่อเราเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะสุ่มในการรับส่วนลดซึ่งเอิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ <laughs> ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวไอเทมต่างๆให้เราเนี่ยสามารถดูได้โว้เดี๋ยว แพ็กเกจ shotgun เจ็ดดาว แพ็คเลือกอาวุธวิญญาณเจ็ดดาวสุดคุ้มสามารถเลือกวัตถุดิบวิญญาณสุด rare ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะมันน่าจะเป็น rune วิญญาณหรือเปล่าอันนี้ใครที่เปิดมาแล้วเนี่ยได้เป็นอะไรเนี่ยก็บอกผมเลยนะราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะถ้าเกิดว่าซื้อราคาเต็ม มาดูระดับต่อมาผม Epic หรือ วี ไอ พี ขั้นห้าก็ขอเยอะหน่อยสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวชิ้นส่วนอาวุธสีส้ม ฮีโร่ Epic ระดับ A แล้วก็บัตรสุ่มโชคดีที่เราเนี่ยซื้อถูกกว่าราคาตามปกติเอออันนี้ผมว่ามันน่าสนใจเลยนะ ในส่วนของตัวแพ็กเกจชิ้นส่วนอาวุธสีส้มเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ระหว่าง Venom เอ เค Golden เจ เอส ดี อาร์ แล้วก็ Turbo ก็ผมว่าอันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะดูคุ้มมากเลยนะเพราะว่าเราสามารถซื้อได้ทั้งหมดห้าครั้งใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับซื้อข้างนอกเนี่ยโหราคามันค่อนข้างที่จะ แพงกว่าพอสมควรนะก็ ห้าอันเนี่ยผมว่ามองแล้วว่ามันค่อนข้างคุ้มมากแต่ราคาที่ซื้อเนี่ยก็แพงพอสมควรนะ ใครที่อยากจะแบบว่า ใช้เพชรให้คุ้มเนี่ยอันนี้ผมก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่มี วี ไอ พี ถึงระดับหนึ่งนั่นเองนะ อันต่อมาผมสำหรับการสุ่มในส่วนของตัวหีบการ์ดเลือกเปิดใช้งานฮีโร่ระดับ A อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ ยังไม่มีฮีโร่ตัวนั้นก็คือใครที่มีฮีโร่ระดับคลาส A ครบหมดแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ผมความจริงมันมีฮีโร่ตัวใหม่ใช่ไหม ที่เคยบอกว่าชีน่าเอนเทรนซินใช่ไหมอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าไม่รู้มันเป็น bug หรือเปล่าเห็นบางคนบอกว่ามันยังไม่มีในตอนนี้ก็อาจจะต้องรอสักเล็กน้อยนะให้มันแก้ bug ก่อนนะ แล้วก็แพ็กเกจสุดท้าย ระดับ Legendary หรือก็คือระดับ วี แปด ขอเยอะๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค มาดูกันดีกว่าในแพ็กเกจนี้มีอะไรกันบ้างผม แพ็กเกจวิญญาณอันแรกครับผมระดับ Legendary เมื่อเปิดมาแล้วเนี่ย จะสามารถเลือกรับชิ้นส่วนได้ดังต่อไปนี้ผมก็จะมีทางด้านของตัว Spore Hunter Death อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของอาวุธวิญญาณใช่ไหม อันนี้ผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนพาแบกอยู่แล้วเนี่ยระดับสูงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะ อันต่อมาครับผมแพ็กเกจเลือก Short Star Gun Star แปดดาว อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเป็นอะไรนั่นเองเนะก็อาจจะต้องรอดูอีกสักเล็กน้อยผม แต่ว่ามันเป็นอาวุธวิญญาณแปดดาวใช่ไหม ถ้าเป็นอาวุธวิญญาณระดับแปดดาวเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไอเทมที่เราต้องลงในด่านชั้น น้ำใช่ไหมระดับเจ็ดถึงระดับแปดซึ่งโอ้ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอาวุธวิญญาณทันทีนะ แต่ว่าผมว่ามันก็อาจจะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะ ก็อาจจะข้ามไปก่อนก็ได้ผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย แพ็กเกจอะ Legendary ลดราคาบัตรฝึกสัตว์เลี้ยง อันนี้ดูน่าสนใจครับผม ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับซื้อราคาข้างนอกเนี่ย ค่อนข้างที่จะถูกกว่า แต่ผมว่ารอในส่วนของตัวอัปเดตราคาที่มันมีคูณสองมาน่าจะค่อนข้างซื้อแล้วก็คุ้มกว่าในนี้นั่นเองนะ ก็อยู่ที่เพื่อนแต่ละคนแล้วกันผมว่าตอนที่เราเนี่ยซื้อมาเนี่ยหรือว่าเปิดแพ็คเนี่ยได้ลดมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าได้ลดเยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าได้ลดราคาค่อนข้างน้อยเนี่ยก็อาจจะมองข้ามไปซื้อตอนที่มีกิจกรรมลดราคาเป็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะดีกว่านั่นเองนะ สำหรับกล่องที่คุ้มที่สุดที่ผมซื้อเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นแพ็กเกจของอาวุธใช่ไหมในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Venom Golden ทั้งสองรูปแบบปืน snipe ส้ม แล้วก็ Turbo Tower ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกระหว่างห้าอันนี้เนี่ย ปืนที่ผมค่อนข้างเชียร์เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Gatling ที่ค่อนข้างหาง่ายทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดปืนอื่นได้ Venom เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายในระดับหนึ่งครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างหาระดับปานกลางก็คือทางด้านของตัว snipe ถ้าใครที่อยากจะทำปลดล็อกแกนใหม่ที่เป็นระดับประมาณสักแกนที่ห้าหรือแกนที่หกเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีปืนระดับสีส้มประมาณสักสองกระบอกถึงสามกระบอกขึ้นไปเนี่ยกล่องอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นระยะเวลาในการหาปืนแรเหล่านี้ได้นั่นเองเนาะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการอัปเดตกิจกรรมล่าสุดครบรอบครึ่งปีของเกม Contra Return ถ้าเกิดว่าใครที่ทำครบหมดทุกอย่างเนี่ยแล้วก็เก็บในส่วนของตัวคูปองอั่งเปาเพชรที่ทางตัวเกมแจกเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ยแล้วก็ได้เพชรเพิ่มมาทันทีเนี่ย หนึ่งพัน เพชรแบบไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเติมเลยผมใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับกิจกรรมดีๆเหล่านี้นั่นเองแต่เอาจริงเนี่ยผมคาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าเราถึงวันที่ ยี่สิบหก เมื่อไหร่เนี่ยมันน่าจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็อาจจะต้องรอดูว่าทางเกมจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ผมมีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage ครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ